Are you coming?
Oh, I'm not moving yet.
อ๋อว้าวสวยคันนี้ Okay, let's sit. Yeah, hi, I'm Charlie.
Hey, how you doing? I'm David.
David, yeah.
Nice to meet you guys.
เนี่ยเจ้าของรถนะครับอืมสวยโอ้เจอกันอีกแล้วมาร์ค
It was a stock housing, and you know, I shaved it and trussed it. Easy money right there. Spent way too much money on the front.
ซี เจ นะครับ ซี เจ คราวที่แล้วก็เจอกันนะ เอ็ก เจ ยกกันมาแบบล้อสามห้าน่าเจอนะผมมองไม่เคยเห็นนะแต่เดาน่าจะสามห้าขึ้นไปไซส์ยางนี่ก็ลุยเจ็ดย่านน้ำเจ็ดย่านน้ำนี่ของผมเองครับธรรมดาธรรมดาล้อสามเอ็ดสามเอ็ดเปลี่ยนเพลาหน้านะเพลาหน้าเชอร์กีรหัส เอ็ก เจ อืมสวยใช่ยกกันมาแบบล้อใหญ่ๆนะพูดน้อยหน่อยนะครับดูภาพไปเลยแล้วกันฮะพูดไม่ค่อยเก่งฮะ
He wants the best of the best. Hey, how are you?
What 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 what's going on last time you you show?
Oh, I was I went to Mexico that night. I flew out that same night, but I don't want to cancel because it's not about me.
Oh, oh, that's why.
It's about the Jeep. So I said, yeah, let's still do it.
Okay.
Yeah. Um. But yeah, so he
นี่ครับเป็นคน run Jeep meeting คราวนี้ติโต้อันนี้แบบแบบเปิดประทุนนะฮะถังน้ำมันเทียบ jeep เจ เค ฮะนี่คันนี้เหลืองใช่สีเหลืองนี่แบบสองประตูนะฮะ Hi, this is uh, Brad, right? Brad, I'm Charlie.
Brad.
Say hi, my channel.
Hello.
Okay, thank you. เป็นเจ้าของรถฮะว้าวโอ้ นี่ครับ nineteen eighty-five นะฮะ นี่ครับ ดับเบิลยู เจ นะ ดับเบิลยู เจ ดูว่าเครื่องอะไรครับ สี่ลิตรหรือ วี แปด โอ้โห วี แปด นะครับ Handmade Bumper นะฮะ <coughs> อันนี้สวย ยกกันมา ดุมาดุคันนี้ดุ คันนี้ Jeep Grand Cherokee ฮะ รหัส ซี เจ นะฮะ ถ้าอเมริกันก็เรียก ซี เจ คนไทยอาจจะเรียก แซด เจ นะ ล้อ สามสาม สิบสอง ห้าสิบ อาร์ สิบห้า ฮะ ชุดยก สวยใช่ไหม อ๋อ อ๋อ bumper custom made ข้างหลังนี้ก็ Jeep Wrangler นะครับ นี่ฮะ ถังน้ำมัน ถังน้ำ พร้อม ดุดุแล้วนะรถแต่ละคัน เจ เค นะครับ Wrangler Rubicon แต่งกันแบบ hardcore นะฮะ ของเราเป็น softcore นะฮะ มาแบบ นิ่มๆไปเรื่อยๆ <coughs> นี่ดูด้านหลังล้อสามห้าสามเจ็ดไซส์กัน มาแบบ hardcore นะฮะ ส่วนมากจะ Wrangler กันเยอะครับ อันนี้ เอ็กซ์ เจ นะครับ ผมชอบเดิมๆคลาสสิก เอ็กซ์ เจ โฉมเหลี่ยมนะฮะ ข้างหลังนี่มีคันฮะ เชอร์กีสีขาว สวยฮะ ดูแล้วคลาสสิกดีฮะล้อสามห้าฮะ อ่าสามห้านะ อ่าไม่ใช่โฉมเหลี่ยมฮะไม่ใช่โฉมมนฮะดูผิด โฉมมนสีขาว นี่ ตำรวจเขาจะมาเช็คนะถ้ามีเรารันอีเวนต์จัดงานอะไรสักอย่างเขาต้อง อาจจะขอดูใบอนุญาตหรือขอดูอะไรเพื่อความเรียบร้อยนะฮะ แสงไม่ค่อยมีอันนี้ เชอร์กีฮะโฉมเหลี่ยมฮะ ตัดหลังคาออกทำเป็นเปิดประทุนไปเลย ก็เขาท่าดีกันนะ ใส่โลบาร์ แต่ฝนตกไม่รู้ทำไง น่าจะมีผ้าใบ นี่ครับอันนี้มา
Just go drive right in the middle and park right in the center.
รูบิคอน กับเรเดียเตอร์ ปิกอัพ
Where you can put like kind of like a house, like a box on top of it.
มาแบบปิกอัพนะฮะเพิ่งออก ลุยออฟโรดได้มี dirt bike มอเตอร์ไซค์มอเตอร์คอร์สก็ขนใส่ท้ายรถไปได้ เอ ที วี น่าจะได้นะ อ๋อ ข้างในไปเลย
The only problem is, the only problem is, is that big fat ass.
How'd you fit in there? You fit all right?
Yeah, yeah.
ว้าว
The only problem is that big fat ass, right?
ว้าว ลูมินอสอุ๊บ sorry
Boom, just fucking done.
Yeah.
Then I had that boat.
So it's gonna drag.
Somebody's gonna steal this, so I couldn't be anywhere comfortable. All right, I look inside. Here. I parked way the hell over there.
ตรวจไมค์คันนะฮะมาเช็คความเรียบร้อย City of Long Beach โอ้ยมาสามคันเลย สามคันครับ
I see you. Are you leaving?
No, no, no.
Oh.
Just สองคันนี้สวยนะเนี่ย คันนี้ถามเจ้าของมาแล้วฮะ ราคารถประมาณห้าหมื่นแต่งก็เสร็จสับก็หกหมื่นกว่านะหกหมื่นเหรียญเป็นเงินไทยเท่าไหร่วะหกสาม ก็ยังถูกกว่าเมืองไทยนะ หกหมื่นกว่าเหรียญ สวยนะสีขาวกลางคืนมันจะสว่างดี รูบิคอนจัดเต็ม โชคอัพฟ็อกนะฮะ ซับแทง เป็นเหล็ก วินวินวอนนะครับ ยี่ห้อวานนะวานเพื่อนลาก จอดคู่กันสวย ยางสามห้า สิบสองห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ดนะขอบสิบเจ็ด กำลังสวยนะ ช็อคอัพก็ของฟ็อกนะฮะ รับประกันเชื่อถือ ได้ นี่รถผมเองนะฮะ Jeep Grand Cherokee วี แปด ห้าจุดสอง ลิตร ล้อสามเอ็ดฮะ ขอบสิบห้า สีเขียว pearl green นะเขียวไข่มุก เอป้ายข้างหลังนี้ก็คุณนินจาให้มานะครับเริ่ม เริ่มผุพังไปตามกาลเวลา ได้ใหม่ก็ดีนะครับ อันนี้ของ ชื่ออัลเบิร์ตนะสิบ เดินหายไปไหนแล้วไม่รู้ วี แปด เหมือนกันนะล้อสามสาม เริ่มกลับกันแล้วครับ อันนี้กี่ทุ่มเอ่ออ๋อสามทุ่มสิบสี่นาที อากาศเย็นนะประมาณสัก สิบแปด องศานะ ซื้อกาแฟหน่อยนะเทพธิดาแห่งเงินตรา นะครับชออเมริกาโน่ มันร้อน ก็แก้หนาวได้หน่อย เดี๋ยวเราเดินกลับไปที่ เขา meeting Jeep กันนะครับ นี่ตำรวจลองบีช รถ เชฟวี่น่าจะทาโฮนะ กลับกันแล้วฮะเผลอไปซื้อกาแฟมาแป๊บหนึ่งกลับมาหมดแล้วสี่ทุ่ม เป็นซาลซ่าเลย ครับพบกันข้างหน้าครับ meeting นั่นรถผมเองครับ นายวานอนหรือทาโฮนะครับ แกนเชอร์คีเก้าสิบห้า ยก สามจุด สามนิ้วครึ่งนะจริงๆผมอยากได้ สี่จุดห้า สี่นิ้วครึ่งได้ใส่สามสาม งั้นคงต้องไป ใช้ spacer สักนิ้วหนึ่งฮะ เปลี่ยนช็อคอัพใหม่ บ๊ายบายแล้วครับ